สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาดูวิวสีนะคะ บ้านวิวสี นี่เลยค่ะ มีสระน้ำค่ะ สระน้ำส่วนตัวนะคะ ดูบรรยากาศหน้าสระนะคะ นี่เลย สวยงามมากค่ะ บรรยากาศรอบนอกนะคะ อันนี้พัก